ที่ฝากกระเป๋านะคะเจอแล้วฝาก
ชั่วโมงละ60 บาท
2 4 6 2 ชั่วโมง
ใช่ไหม ชั่วโมงละ60 บาท
ใช่ชั่วโมงละ60 บาท
3 ชั่วโมง
ไม่2 ชั่วโมงเอ้า
ชั่วโมงละ60
ชั่วโมงละ60กี่โมงนะตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้
เราเอาสัก2 ชั่วโมงก็พอ2อันบ่ายโมงใช่ไหมเราเอา
บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม
2 เอา1 ชั่วโมงครึ่ง
เอา1 ชั่วโมงก็พอก่อนเอาทีละชั่วโมง
เอา 1 ชั่วโมงเพราะว่ามันไม่ลดราคาให้ใช่ไหม
เราจะค่อยพิสูจน์ เราจะค่อยมาพิสูจน์ชั่วโมงอีกชั่วโมงนึงเราค่อย
แล้วน่าจะลดแบบว่า2 ชั่วโมง50 บาท
ทีนี้ว่า เรา ใช้ขนาดไหนอ่ะ
อะไรนะ ได้ เอาเบอร์5นี่แหละ ได้อยู่ล็อกเป้2 ใบยัดลงไป
มันมีสแกนไหม
เพราะว่ามันกว้างอยู่มันลึกอยู่ อันนี้ก็ใส่ได้พี่แต่ลองดูก่อนถ้ามันราคาเท่ากันก้อนใหญ่ตัว
มี ดูก่อนว่ายังไง
วิธีการนะคะ เราจะฝากกระเป๋าโอเคเอาเลยคลิกรับฝาก แล้วก็เลือก7ก็ได้11 15
79ไปไหนวะ
15นะ15ไปหรือยัง15ไปแล้ว
มันไม่เรียง
เอา 10
มันไม่เรียงเนาะแต่ 10อยู่ข้างบนมี
เอา 10 อ่ะ จ้ะ แล้วก็ตั้งรหัสนะคะอันนี้10ตั้งรหัส6 ตัวนะคะ แล้วก็ใส่ไป60 บาทก่อน เราคาดว่า มันจะให้เราใส่เงินเพิ่มตอนเอากระเป๋าถ้าเราเกิน1 ชั่วโมง อันนี้เราไม่มีแบงค์เราก็ใส่ แบงค์50กับแบงค์นี้ไปก่อน โอเค
ไม่ถอนแค่ติดลบ
เดี๋ยวหมายเลข10ไป ใส่ไปครับ เอาอัน ที่ชงที่ชั่วไหมไม่เอา ไม่ต้องรีบครับเพราะว่าไม่มีเวลา จำรหัสของคุณให้ได้นะครับ รหัสของคุณนะครับครับโอเค นี่ครับมันเด้งออกมาแล้วเราก็ไปเลยจับเวลา ปิดไป หมดสิทธิ์ โอเค ถ้าเปิดนี่ก็กินเงินไป60 บาทตอนจะมาเอาก็มาคลิกรับคืนนะคะโอเค10เอาตู้10จำไว้นะคะ
อ่า
โอเคค่ะ เรียบร้อยไปได้ แล้วก็มาเอาอีกครั้งหนึ่ง
ตัว
ฝากตึง
ค่อย ละเงิน
นี่ไงจะเอาอันไหนสมมติอันเนี้ยตู้ว่างตู้ว่างเนาะสมมติตู้005ว่าง รหัสสำหรับเปิดตู้อันนี้ลองดูก่อนนะ
เอารหัสหนูเลย
1 2 3 4กี่ตัว
เอารหัสหนู
4อ่ะ
มัน6ตัว
6
เอารหัสจำได้ไหมเนี่ย
ได้ อ๋อเนี่ย60 บาทเดี๋ยวยกเลิกเราไปลองตู้ใหญ่ว่ามันเท่าไหร่ไง หนูจะลองให้พี่ดู หลายๆตู้06อ๋อ06ไม่ว่าง03เออเท่ากันหมดเลยเอา03เนาะมารับกระเป๋า รับคืน10ใส่รหัสนะคะ โอเค อ้าวทำไมไม่ให้
อ๋อ ก็จะมี60แต่ว่าเดี๋ยวก่อน
ลองดู
มันอาจจะ เอ๊ะ10 บาทเรานี่ก็คือไม่เก็บเลย
ฟรีเลย ฟรีเลย
ที่เลยแต่ก็ไม่มีแล้วที่ไหน
มีแบงค์20
ไม่มีตังทอนก็บอกอยู่ว่าไม่มีตังทอน
บอกแล้วไม่มีตังทอนวัตี ไม่มีตังทอนก็ควรจะอัน
อย่าเอา แบงค์ร้อยเข้าไป
เหลือ 50เนาะ ตลกอ่ะ โอ
เรายังไม่มีแอป้ที่จะทำได้ขนาดนั้น
เฮาเอาใส่ไว้แต่เฮาบ่ต้องปิดประตู ของเก่งกว่า <laughs> เราไม่มีของเสียหาย
ว่า ปิดปุ๊บ
เราไม่ปิดประตู
เนี่ยมันจะล็อกไปเลยมั้งแบบว่าถ้าจะลองแบบว่าตอนแรกลองที่แบบว่าลืมของ
อ่ะ ตึง
ในกระเป๋าแล้วจะมาเอาที่ท่านอย่างนี้
เออ
มันก็จะเอาไม่ได้
ยังไม่สนิทเออสนิทละ
ถ้ามันออกไปแล้วมันจะ
อ๋อมันไม่มีอันนี้แล้วไงเออโอเค แสดงว่าไม่ได้หรอก ห้ามลืม
จะ
โอเค ไปอันนี้ต้องเตรียมเงินมาพอดีเลยนะ
ต้องไปดูจากชั้นไหนถึงจะเห็นได้
ชั้นนี้แหละ
ไปดูชั้น3ที่จะเป็นแบบ ดอกบานดอกผุดด้วย
ชั้นนี้แหละเพราะว่ามันจะไม่เห็นดอกบานดอกหก อันนี้มันเห็นไง
ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ช่อง YayNoi Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย